ร้อยไหมจมูกกับเสริมจมูกด้วยซิลิโคนอันไหนดีกว่ากัน อันนี้ก็ไม่มีคำตอบว่าอันไหนดีกว่าขึ้นอยู่กับว่าใครชอบอันไหนใครเหมาะสมกับเทคนิคไหนแค่นั้นเองหลักๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเป็นคนไม่มีเวลาพักฟื้นไม่ชอบเรื่องการบวมช้ำการร้อยไหมจมูกก็อาจจะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้มากกว่าแต่ทีนี้ถ้าใครที่แบบผิวหนังบางมากๆยืดหยุ่นได้ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยการร้อยไหมเข้าไปเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนะคือบางทีเราใส่ไหมเข้าไปตรงสันเนี่ยถ้าผิวบางๆบางทีเรามองเห็นนะมองเห็นเป็นเส้นไหมแบบคดตามแนวสันได้เลยการเสริมจมูกด้วยซิลิโคนเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันทำสันทำปลายได้ตามที่เราต้องการตามความยืดหยุ่นของผิวเราที่รับได้คือสมมติเราเสริมความโด่งเท่านี้ปลายพุ่งเท่านี้ไม่ว่าระยะเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยทรงไหนทรงนั้นเพราะซิลิโคนมีความคงรูปคงตัวไม่ฝ่อไม่บุบสลายนะครับตัวไหมเนี่ยบางชนิดที่เราร้อยเข้าไปเนี่ยก็อาจจะโอเคแรกๆอยู่ทรงสันโอเคชัดแต่ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยไหมมันก็จะเริ่มละลายออกไปทรงก็อาจจะยุบตัวลงหรือไหมบางชนิดเนี่ยโอ้บางทีอยู่เป็นแบบสองปีสามปีอะไรเงี้ยครับยังไม่ละลายแต่ว่าผิวเราเนี่ยอาจจะมีการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนหรือเนื้อเยื่อพังผืดขึ้นมาอาจจะมีการหดตัวหดรั้งหรือผิดรูปของผิวจมูกได้อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูตัวอย่างยกตัวอย่างเคสวันนี้ของเรานะครับที่ได้ทำการแก้ไขไปคนไข้เนี่ยร้อยไหมจมูกมาทั้งหมดแปดเส้นนะครับเป็นเส้นแบบใสๆเหมือนเส้นเอ็นเบ็ดตกปลาอะไรเงี้ยก็คือเคสเนี้ยหมอได้ใช้เทคนิค close ในการดึงไหมออกทั้งหมดแปดเส้นนะครับแล้วก็มีการเลาะเคลียร์พังผืดแล้วเหลาซิลิโคนเข้าไปตามสัดส่วนความยาวแล้วก็ความยืดหยุ่นของผิวหนังคนไข้ให้เหมาะสมหลังจากทำมาแล้วเนี่ยก็จะสังเกตว่าสันจมูกเนี่ยมีความคมชัดขึ้นปลายจมูกมีความอยู่ตัวมีความพุ่งที่พอดีเหมาะสมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราใช้หลายเทคนิคในการเข้ามาทำนะครับอย่างเคสเนี้ยเราก็มีการใช้เนื้อเยื่อกระดูกอ่อนหลังใบหูเนี่ยช่วยมาวางรองตรงปลายจมูกเพื่อทำให้มีความพุ่งละมุนแล้วก็มีความ safe ที่มากขึ้นหลักสำคัญอีกข้อหนึ่งเลยนะครับเคสที่ร้อยไหมจมูกมาเนี่ยคือเราจะต้องเอาไหมนั้นออกมาให้หมดคือถ้าเราพลาดเอาออกมาไม่หมดเนี่ยแล้วเราใส่ซิลิโคนเข้าไปเนี่ยถ้าไหมนั้นมันอยู่ในชั้นตื้นๆเนี่ยซิลิโคนมันจะดันไหมให้มาชิดผิวแล้วบางเคสเนี่ยคือแบบผิวก็จะบางเป็นรอยไหมเงี้ยบางเคสเนี่ยทะลุออกมาทั้งอย่างนั้นเลยอันนี้อันตรายมากดังนั้นเนี่ยต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างเยอะเพราะว่าเคสร้อยไหมจมูกเนี่ยบางเคสเนี่ยร้อยมาหลากหลายความลึกอะบางบางเส้นเนี่ยอยู่ลึกบางเส้นอยู่ตื้นบางเส้นโอ้ขดไปอยู่ตรงหัวตาอะไรเงี้ยคือเราจะต้องแบบเช็คให้ดีๆว่าเอาออกหมดหรือยังนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเคสที่เราจัดการแก้ไขไปก็คือถ้าเราเอาออกได้หมดเนี่ยเนื้อจมูกของคนไข้เนี่ยก็จะฟรีเคลียร์พังผืดออกให้หมดการยกสันยกปลายเนี่ยก็จะสามารถทำได้อย่างเต็มศักยภาพของผิวจมูกคนไข้นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องให้ความสำคัญในการเลือกให้ดีในการเลือกเทคนิคแล้วก็เลือกสถานที่ที่เราจะแก้จมูกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันครับว่าเคสแก้จมูกที่ปลายชมพู่จมูกใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราจะทำให้เขาดูเรียวดูเล็กมากขึ้นได้แค่ไหนมีเทคนิคอะไรที่ช่วยได้บ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปหน้าครับผม